สวัสดีค่ะ วันนี้ปังมาแชร์นะคะ ข้อควรระวังที่จะไปขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่ทุกคนต้องระวังไว้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าไม่มีใครเคยบอกคุณแน่นอนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ตอนนี้คิววีซ่าเขาเปิดแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคิวเนี่ยสามารถจองได้เลยนะคะ เดือนหน้าสมมติว่าตอนนี้เราเป็นเดือนพฤศจิกาใช่ไหมเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนหรือว่าธันวาต้นต้นธันวาเนี่ยจองได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปหาคนหาคิวเนาะที่จะต้องแบบว่าจ่ายตังค์เขาแล้วให้เขาหาคิวให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลยนะคะ ใครมาหลอกเนี่ยเราจะได้รู้ทันว่าเฮ้ยตอนนี้คิววีซ่าอเมริกามันมีแล้วนะ เป็นแบบเดือนต่อเดือนเลย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะจองแบบระยะยาวอ่ะจะไม่มีนะตอนนี้เพราะว่าสถานทูตเขาจะเปิดเป็นเดือนต่อเดือนนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือควรระวังค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือถ้าเพื่อนๆกรอก DS160 ว่าลง port ไหน เช่นลงนิวยอร์กลง LA อะไรเงี้ย ครั้งแรกที่เพื่อนๆไปก็คือต้องไป port นั้นนะ จะแบบว่ากรอก LA แล้วจะไปลงฟลอริดาอะไรเงี้ย เพื่อนๆจะโดนติดตมเอาได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะ ข้อต่อมานะคะคือการเดินทางนะคะ การเดินทางเนี่ยก็คือเวลาที่เราอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ย เราไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยเขาจะปั๊มให้ใช่ไหม6 เดือน 6 เดือนก็จริงแต่เราไม่ควรจะอยู่เกิน 6 เดือน หรือว่าไม่อยู่ถึง 6 เดือนเนี่ยจะไปอยู่6ถึง6เดือนเนี่ยมันแปลกแล้วถูกปะเพราะว่าวีซ่าท่องเที่ยวใครที่เขาไปเที่ยวเขาไม่อยู่เป็นเดือนอย่างนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมหรือว่าแค่เดือน 2 เดือนเนี่ยก็ยังแปลกเลย ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลางานได้แค่ไหนล่ะ โดยคนปกติแล้วอะ่ะเขาก็จะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยู่นานอาจจะแบบเป็นพวกเออไปทำงานหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีคนที่อยู่แบบ3 4 5 6 เดือนอย่างเงี้ย แล้วกลับมาเมืองไทย คุณยังกลับเมืองไทยได้นะ และจะกลับไปใหม่ คุณสามารถโดนเข้าห้องเย็นได้นะคะ แล้วก็อาจจะโดน cancel วีซ่าแล้วก็ส่งกลับไทยเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะ ถ้าเกิดอยากให้วีซ่าอยู่กับเรานานๆนะคะ ก็เข้าออกอย่างถูกต้องเนาะดีที่สุดนะคะ แล้วก็วีซ่าผ่านเนี่ยใช่ว่าจะได้เข้าประเทศนะ อย่านิ่งนอนใจไป ถ้าเกิดเราวีซ่าผ่านแล้วอุ้ยเราดีใจมากเลยที่เราได้วีซ่าผ่านแล้ว แต่ว่าเวลาที่เราถึงตมที่ประเทศเขาเนี่ยหรือว่าจะเป็นตมกลางประเทศ เช่นพวกแบบอาบูดาบีหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา เกิดว่าเขาสอบสวนเราขึ้นมา เขารู้สึกสงสัยอะไรในเรา หรือว่าเราเคยกรอกไปว่าเราจะไปกับคนนี้แล้วคนนี้ไม่ได้มาอะไรเงี้ยเราไปเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยมันแปลกใช่ไหมคะเขาอาจจะสอบสวนเราแล้วก็ส่งเรากลับไทยพร้อมกับ cancel วีซ่าเราได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าวีซ่าผ่านแล้วเราจะเข้าประเทศได้แบบชิลๆนะ เราก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงว่า แผนการท่องเที่ยวเป็นยังไง ตั๋วไปกลับมีหรือเปล่าสำคัญมากนะ ตั๋วไปกลับต้องมีนะคะ ซึ่งก็ต้องเป็นตั๋วไปกลับตามวันที่เราแจ้งเขาไว้ว่าโอเค เราจะไปเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่นะคะ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็การตอบคำถามตอนที่เพื่อนๆไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกานะ อย่าลืมว่าตอบอะไรไปนะคะจำด้วยนะ เพราะฉะนั้นตมเขามีข้อมูลอยู่ในนั้น ดังนั้นเวลาวีซ่าผ่านแล้วพอเข้าประเทศอีกทีนึงอ่ะก็ควรจะตอบให้ตรงนะคะทำงานอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นใน DS 160ทั้งหมด แล้วก็ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์วีซ่าเนี่ยเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวให้ดีว่าโอเค ถ้าถามว่าประมาณนี้เราจะพูดว่ายังไงอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นนึกเอาหน้างานนะเพราะว่ามันไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าสถานทูตเขามีเวลาจำกัดมากๆ แล้วเขาก็ตัดสินเราจากการที่เขาเห็นเราและการที่เขาคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อมูลที่เรากรอกไปดังนั้นสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็คนที่อยู่เกินเคยอยู่เกิน เคยโดน cancel เคยโดนส่งกลับนะคะ จริงๆแล้วเขาจะบอกเขาแบน10 ปีใช่ไหมแต่ว่าถึงแม้ว่าแบน10 ปีก็จริง แต่ว่าข้อมูลเขาอะไม่เคยลบไปเลยนะคะอเมริกาเขาเก็บข้อมูลย้อนหลังแบบ ยาวนานทั้งชีวิตอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะพูดอะไรหรือจะบอกอะไรก็คือบอกของเรื่องจริงนะคะ ไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยเออมันเกิน 10 ปีแล้วเราไม่ต้องบอกอะไรเงี้ยมันมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าข้อมูลมันจะลบ 10 ปีแล้วฉัน delete ทิ้งไม่จริงค่ะ ไม่มีจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังมีอยู่นะคะ ทีนี้ สิ่งสำคัญเลยก็คือตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปขอเลย เพื่อนๆที่จะไปขอก็คือให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะว่าโอเค เราเนี่ยคุณสมบัติเพียงพอหรือเปล่านะคะ ถ้าเพียงพอแล้วเรามีเงินอะไรเงี้ยเราก็ทำเรื่องขอได้เลยนะคะ แล้วก็ซ้อมวีซ่าซะหน่อยว่าโอเคถ้าเขาถามมาจะตอบว่ายังไงเอกสารเราปึ๊กหรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง แล้วพอวีซ่าผ่านแล้วเราก็ต้องดูกฎหมายเขาด้วยว่าการเข้าประเทศการอยู่เป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าได้ 10 ปีแล้ว แล้วฉันเฉิดฉายฉันสบายละอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะอยู่เกือบเต็ม max 6เดือนแล้วเข้าเข้าออกไปจำเลย แต่ว่าไม่เคยโดนจับอ่ะสักวันก็อาจจะโดนได้นะคะ เพราะว่าเขามี record อยู่ทั้งหมดเนาะก็เป็นข้อควรระวังนะคะ เกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาที่ควรจะใช้อย่างถูกต้องค่ะ ใครที่แบบว่ามีคำถามอะไรก็สามารถถามทางปรางมาได้นะคะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถามเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยว ทางเรายินดีให้บริการเลยค่ะ